ผมยืนตัดนี่เลย แล้วก็เอาการ์ดกล้องอะ
เสียบเข้าไป
เสียบเข้ามาแล้วก็ยืนตัดได้ครับ
แล้วมันเป็น Type C ด้วยนะ iPad Pro อ่ะ
ใช่ มันเป็น Type C ด้วยครับ สบายมาก อันนี้คือผมหาวิธีมานานแล้ว ว่าผมจะทำยังไงให้ solution ผมอะมันไม่เยอะเกิน
กูไม่เหนื่อยสุด
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีตัวเองและชาวไซย่าดราก้อนบอลแซดรวมลูกแก้วได้ 8 ลูกและบุกเทพเจ้ามังกร วันนี้เราจะมารีวิวทั้ง 2 รุ่นนะครับทั้ง
ครับ
MacBook Pro ของตั้มของผม
แล้วก็
แล้วก็ iPad
VS กับ iPad เลย
ใช่ มันจะมีประเด็นอยู่ที่ว่าจะซื้อ Mac หรือซื้อ iPad หรือว่า iPad เนี่ยมันทดแทน
ไป
Mac ได้ไหม บางคนมันยังงงๆงวยๆวันนี้เราได้รวบรวมข้อการใช้งานของเราที่ใช้กันจริงๆเนี่ย
แมน
ใช้จริง ๆ ที่แบบว่าใช้โอนตังใช้ทำงาน ใช้เขียนใบนู่นใบนี่ ใช้ผ่านออฟฟิศตัดต่อวิดีโออัปโหลดลง
ซึ่งพวกเราเนี่ยทำงานเป็นหลักเนี่ยมีอยู่2อัน
ใช้ปากกา
1ก็คือตัดต่อ 2ก็คือเอกสารนิดๆหน่อยๆ
เอกสาร
แต่คือหลักๆคือตัดต่อวิดีโอ <laughs> แล้วจะมีน้องๆชอบเข้ามาถามว่าพี่ถ้าเกิดผมจะซื้อ
งานแก้ ประมาณนั้น
iPad มาตัดต่อเนี่ยกับซื้อ MacBook มาตัดต่อเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากัน มันจะเป็นข้อที่แบบว่าทุกคนให้ความสนใจกันมากเป็นพิเศษ
ใช่
บอกราคาก่อนพี่2ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ราคา MacBook ของตั้มก่อนแล้วกัน เริ่มที่เท่าไหร่
ประมาณ
479
479 มีพายกระซิบมาด้วย
กูจำได้
479แต่บอกก่อนว่า
ครับ
479 เนี่ยมันเป็นรุ่นเริ่มต้น
รุ่นเริ่มต้น
ซึ่งกากเหี้ยเลย
กากไม่มีการ์ดจอแย่
ไม่มี
แล้วก็ทำงานเวลา render ช้า
ช้ามากตัดต่อวิดีโอ 4K 60 เฟรมเนี่ยตัดได้แต่อย่าใส่หลาย layer ไม่งั้นหนักเลย
ต่อให้เป็นตัวใหม่ก็ถ้า render 4K 60แต่ที่เราใช้ครับก็ยังแพ้ iPad อยู่ แต่มันจะมีอเนกประสงค์เรื่องอื่นเดี๋ยวเราไปพูดกัน
ใช่ แล้วก็ค่าโปรแกรม Final Cut Pro 10,500 บาท
500 บาท
อันนี้บอกไว้ก่อนเลยโปรแกรมแพงมาก
รวมๆประมาณ 50,000 กว่า
50,000 ประมาณ 60,000 นะ
แค่ตัวเริ่มต้นนะต้องไปซื้อซองใส่อีก
เริ่มต้น ใช่
อ่ะ ของผม 75,900 โอ้โห
อันนี้คือพร้อมแบบพร้อมใช้งาน 4K 60 เฟรม
ยังไม่รวมโปรแกรม
โปรแกรมอีกครับ
75,900 รวมโปรแกรมเป็น 10,500 แล้วก็ซื้ออะไรต่างๆนานาเกือบแสนประมาณ120,000ใครที่ไปดูคลิปนั่นแหละ
อีก 10,000 คลิปนู่นไปแล้ว
ผมก็ทำไปแล้ว
คือมันพร้อมใช้ในความหมายคือมันจะมีเรื่องของ dongle
ใช่
เรื่องของเมาส์เรื่องของอะไรที่มันแบบ
ใช่
accessory เสริมมันอ่ะ
แต่ของผมไม่เอาเมาส์นะ เอาแค่ dongle ที่มันแยกมาครับ
ก็แพงแล้ว
ก็โห สุดยอดเป็นแสนอ่ะ อันนี้แค่ตัว512 กิก
ครับ
นะครับ ถ้าคุณไป Windows นี่คุณได้แรงสุดๆเลยนะ แต่อันนี้เรามาทำแบบ
ให้ดูกัน ใครที่แบบชอบ Ecosystem ของ Apple แน่นอนว่า
มันก็ต้องใช้ Apple
ใช่มันเรื่องของ UI เรื่องของความใช้ง่าย เรื่องของความเสถียร มันกินขาด Windows อยู่แล้วนี่พูดแบบแมนๆ พวกเราใช้ทั้ง2
ครับ
OS นะครับ
ใช่ ส่วน iPad ที่เราใช้ประจำก็มี iPad Air 3 ของตั้ม ที่ตอนนี้ยังตัดต่อไปโดยได้ดีอยู่ 4K 60 เฟรม
ตัด 4K 60 ได้เลยอ่ะ
ลื่นๆครับ แล้วก็ผม
ประมาณ 17,000
17,900 แต่ว่าตอนนี้ก็ลดเหลือประมาณ 13,000
15,000 อะไรเงี้ย
มือหนึ่งอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวผมมันจะเปิดอยู่ที่ 38,900 256 กิกแบบ
ครับ
4G แต่ว่าพี่ซื้อมาแบบตอนมันลดราคาแล้วพี่หาซื้อได้ใส่โค้ดอะไรลดเหลือประมาณ 9 28,000ยังไม่รวมเคส500
อืมให้ อ่า
ปากกาอีก600
รวมแล้วก็ 30,000นะ
ปากกา 30,000ประมาณนั้นพร้อมใช้
พร้อมใช้งาน แบบความจุ256กิก
4G ด้วย
4G ด้วย
ซึ่งในขณะเดียวกันตัวนี้ไม่รองรับ 4G
ไม่ใส่ซิมไม่ได้ไปข้างนอกนี่ลำบากอย่างหนึ่งคือจะต้องหา
ใช่
Wi-Fi ใช้งานมัน
หรือไม่ถ้ามี iPhone มันก็ซิงค์อัตโนมัติแต่แบบนั้นต้องพก2อันไง
อืม ใช่2 device
ใช่
stand alone ไม่ได้
ใช่แล้วก็บวกโปรแกรมเข้าไปอีก Luma ที่พี่ซื้อมาตอนนั้น600กว่าบาท
อืม 600กว่าบาทตอนลดปะ
ใช่ ตอนลดแล้วตอนไม่ลดประมาณ 1,000 พันหน่อยๆ
ถ้าเกิดว่าราคาเต็ม อ่ะ 1,000
1,050 บาทเลยไงจำไม่ได้
ดังนั้นค่าโปรแกรมราคาเองก็ต่างกัน10เท่า
ใช่1,500กับ1,050
ค่าตัวเนี่ยห่างกันเอาแบบเทียบผมเลย2เท่าห่างกัน30,000
1,200
บาทนะเทียบกับตัวที่มันกากแล้วมันสู้ไม่ได้ด้วยนะค่าโปรแกรมอีก10,000ที่ห่างกันรวมแล้วเนี่ยห่างกัน40,000 บาท
เท่านั้นไม่พอครับผมต้องไปซื้อพวก
ครับ
VSCO มาด้วยเพราะไว้ย้อมสีวิดีโอย้อมสีภาพนี่แหละประมาณนี้ที่ต้องซื้อมาเพื่อใช้งานเรื่องของการพกพา
อืม อืม
อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเราเป็นคนที่ไปต่างประเทศบ่อยเหมือนเราเนี่ยคุณจะไม่อยากพก
ครับ อะไรเยอะแยะ
โน้ตบุ๊กไปแล้วครับเพราะมันเนี่ย2 โลแล้วของพี่ของตั้มก็โล
อืม โลหน่อย
หน่อยๆถึงจะเป็น Ultrabook ที่ออกมาใหม่อย่าง Acer Swift อะไรมันก็ไม่สะดวก 100%
ๆคือมันพกได้แต่เวลาคุณทำงานจริงๆครับแม่งไม่ได้
มันพกได้ เนี่ยของพี่เอาง่ายๆว่าหัวชาร์จอะ
<laughs> อันประมาณแบบฝ่ามือหนึ่งอะเอาฝ่ามือมาลองรับให้ดู
ผมว่าประมาณ 400-500 กรัมน่าจะได้นะ300 กรัมขึ้นน่ะแน่นอน
ใหญ่แล้วก็หนัก
คือผมนั่ง Business Class เขาเรียกว่าเกือบทุกสายการบินแล้วผมไม่สามารถเอาไอ้เนี่ยเสียบแล้วแม่งอยู่ได้ผมต้องเอากาวสองหน้าไปแปะกับตัวนี้แล้วแปะกับปลั๊กชาร์จบนเครื่องบินเพราะไม่งั้นน่ะมันจะหล่นลงมาเพราะมันหนักนี่คือข้อเสียของมันครับและมันจะไม่มีทางที่คุณจะสะดวกได้เลยในเมื่อถ้าคุณตัดไปแบบมันจะหมด
อืม อีกทีหนึ่ง อืม
คุณเสียบ power bank ไม่ได้นะมันเข้าก็จริงแต่มันช้าแต่ก็
มันอาจจะมี power bank แหละที่มันสามารถรองรับกับไอตัว
ได้
MacBook แต่ power bank มันไม่สามารถรองรับ
แมน
full load ได้วันนี้ต้องคุยก่อน
ใช่ มันช้า
<laughs>
สำหรับแต่กับตัวนี้ครับชั่วโมงหนึ่งคือคุณตัดแบบ
เอาไปเลยอ่ะ
คุณสบายไปเลยอ่ะตัดต่อในนี้อึดกว่าด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
อืม
ผมเป็นคนที่กูต้องหาอุปกรณ์ก่อน โอเค
อืม
อย่าเอาง่ายๆนะครับ
ครับ
ปกติเนี่ยผมไปอเมริกาหรือไปต่างประเทศเนี่ยผมจะพกแค่ใบนี้
อ่า
เล็กใบหนึ่งคือเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้
อ่าเฮ้ย Under Armour ต้องเข้าแล้วอ่ะนะทีนี้
Under ขอบคุณครับ กระเป๋าอย่างนี้พี่ขนแค่เสื้อผ้าแค่นั้นแต่กระเป๋านี้ครับ
<laughs> อ่า
มันจะมีกล้องตัวหนึ่ง
อ่า
มีขาที่ยืดได้มีแบต
มา tripod
มีแท่นชาร์จแบตมี power bank มีสายชาร์จครบแล้วก็ที่สำคัญมันใส่
อ่า
iPad ได้ตัวหนึ่งพอดี
เออ
ซึ่งไปต่างประเทศอ่ะ
ถือให้พี่น่าจะหอบอยู่แหละ
ซึ่งไปต่าง <laughs> ประเทศมันเหนื่อยอยู่แล้ว
เออ
ฉะนั้นผมจะทำอะไรที่มันเบาตัวผมที่สุด
อ่า
ผมก็มีกระเป๋าตัวนี้
อืม
และที่สำคัญคือมันเอา iPad ยัดเข้าไปด้วยในกรณีที่สมมุติว่างานเปิดตัวที่เราไป
อืม
ถ่ายเสร็จปุ๊บผมก็เอาลง iPad ตัดได้เลย
อืม
ซึ่งบางทีที่เราไปต่างประเทศปะเขาไม่ได้แบบมีเวลาจะต้องไปแวะโรงแรมตัดโรงแรม
ดึงเปิดเน็ตเปิดที่อะไรอีก
ไม่มีหรือแม้ว่าคุณเอาโน้ตบุ๊กไปอ่ะคุณต้องมานั่งหาที่นั่งเอามาวางบนพนักเสียบของผมครับผมยืนอย่างนี้เลยผมยืนตัดอย่างนี้เลยแล้วก็เอาการ์ดกล้องอ่ะ
อืม เสียบเข้าไป
เสียบเข้ามาแล้วก็ยืนตัดได้ครับ
แล้วมันเป็น Type C ด้วยนะ iPad Pro อ่ะ
ใช่ มันเป็น Type C ด้วยครับสบายมากอันนี้คือผมหาวิธีมานานแล้วว่าผมจะทำยังไงให้ solution ผมมันไม่เยอะเกินซึ่งผมเอา
กูไม่เหนื่อยสุด
Mac ไปอ่ะหนึ่งคือต้องระวังด้วยมันแพงมันจะ
กลัวหายอีก
กลัวหายกลัวแม่งบิดกลัวกระแทกอะไรเงี้ยใช่
พกไปด้วยก็ไม่ได้
อันนี้แล้วแต่คนใช้นี่ผมมาพูดถึงการใช้งานของพวกเรา
ครับ
ผมรู้สึกผมสะดวกมากเพราะ solution ผมมีอยู่ในกระเป๋าใบเดียวอ่ะสมมติตั้มไปงานเสร็จแล้วเขาพาไปทานข้าวต่อแล้วเขาก็พาไปชมเมืองแล้วไปช้อปปิ้งเราก็ใส่พวกนี้ได้แล้วเราไม่ต้องไปแบกกระเป๋าเป้หนักๆมีกล้องมีอะไรใช่ไหมตัวนี้ครับกระเป๋าครับผมมีขาย
อืม เออ เออเออ เฮ้ย ยังมีไข่แล้ววะ
ของผมเนี่ยมันก็ขยายเพื่อใส่เสื้อผ้าได้
เออ
นี่ได้เป็น10กว่าลิตรตรงนี้ผมก็ใส่ iPad ได้เนี่ยผมแบบไปเดียวผมสะดวกเลย
อย่างถ้าเกิดว่ามันขยายจริงๆเนี่ย MacBook ที่มันจะพอจะใส่ได้หมด13 นิ้วน่าจะพอแบบขืนไม่ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับตัวนี้ต้องเป็นเป้ถ้าเป็นกระเป๋าเป็น messenger เลยครับที่เป็นแบบข้างๆฉะนั้นมันจะไม่ค่อยคล่องตัวเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องระวังเรื่องการโจรกรรมด้วยนะไม่ใช่ว่าแบกไปโง่บางทีเขามาวิ่งมาขโมยมากรีด
อ่า อ่า อืม อืม ฉกไปก็เรียบร้อย
ใช่ อย่างกระเป๋าของผมเนี่ยเป็นกันกรีดผมมีขาย
อืม อ๋อ อ่าต่อต่อต่อ
อันนี้คือการพกพาถ้าคุณใช้ในกรณีคุณไม่ซีเรียสคุณเอา
ใช่
Mac ไปได้
อืม
แต่อย่างเราเดินทางบ่อยเนี่ยผมรู้สึกผมซีเรียสถ้าเรามี iPad อะเราสามารถตัดได้ตลอดเลย
อืม
เนี่ยเราจับมามันมั่นคงใช่ว่างก็หยิบขึ้นมานั่งตัดนั่งตัดพอเวลาเขาเรียกจะขึ้นปุ๊บแล้วก็พับเก็บใช่อันนี้ก็ต้อง
ว่างก็หยิบขึ้นมา ขึ้นเครื่อง ไปต่อ กด save ต้องพับต้องเก็บสายชาร์จ
พับ กดใส่กระเป๋าใช่มันยุ่งยากพี่ว่านะประมาณนั้น
อีกอย่างคืออันเนี้ยมันถือขึ้นเครื่องง่ายคือเวลาเราขึ้นเครื่องหรือว่าเวลาเราเดินทางครับเราจะต้องถือพาสปอร์ตต้องไปสแกน
ใช่ เราด่านสแกนอ่ะต้องเอาโน้ตบุ๊กอ่ะออกมาแล้วโน้ตบุ๊กเราไปขูดอีก
เออ เออ
คือพี่อ่ะเซ็งเรื่องนี้พี่เลยต้องซื้อ iPad ที่มีเคสอย่างนี้พอเขาจะตรวจแล้วก็ชักออกมาแค่นี้
ไปเลย
เออหรือไม่คุณก็เหน็บไป
เหน็บไว้ก็ได้
คือผมกับตั้มเป็นคนที่ควรเป็นคนขี้เกียจเอาง่ายๆกางเกงเวลาใส่ขึ้นเครื่องจะไม่มีแบบว่ามาใส่เข็มขัดนะ
เออ ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ทุกวันนี้เนี่ยมันยังทุกวันนี้ยังติดนิสัยอยู่เลยนะแบบไอ้เหี้ยกางเกงไม่ใส่เข็มขัดเลย
ตัวเปล่า เออ ใช่
อย่างพี่แพมเมื่อก่อนเข็มขัดไม่มีเป็น10 เส้น
ใช่วันนี้ไม่ใส่นี่คือเรื่องของการพกพาซึ่งมีผลอย่างมากกับผมและตั้มแต่ว่าก็อย่างที่บอกกับตัว
ที่ซื้อ อืม
MacBook เนี่ยมันเป็น professional มากกว่ามันจะยืดหยุ่นการทำงานแต่ในเมื่อเรามาพูดถึงการใช้งานของเราเราจะพูดแค่ของเราเท่านั้นคือการตัดต่อ
อืม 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 ครับ
ฉะนั้นหัวข้อต่อไปคือการตัดต่อละ
อืม
ตัดต่อเนี่ยตัวเนี้ยใช้โปรแกรมอะไรครับ
ถ้าเกิดเราบางคนชอบ Mac ก็จะใช้ Final Cut แต่ว่ามันจะมีบางประเภทที่ชอบใช้ Premiere
อืม
อย่างออฟฟิศเราก็ใช้ Premiere
อ่า
ในนี้มีแค่ผมกับเจที่ใช้ Final Cut อยู่ ถ้าเกิดเป็น Final Cut เนี่ยมันก็เร็วแล้วตัดง่าย
อืมตัดง่าย
ถ้าเกิดว่าใช้ Premiere เนี่ยมันจะยุ่งยากหน่อยนึง แต่ว่ามันจะเสถียรกว่า Windows แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เวลาตัดออกมาเวลา render อันนี้สำคัญนะครับ ตอน render จะเป็นขั้นตอนที่จะต้องใช้ CPU แล้วก็การ์ดจอเร็วสุดอะเชื่อไหมครับว่าแม่งสู้ iPad ไม่ได้
ใช่ iPad โคตรเร็ว
ใช่ แต่แค่ว่าโปรแกรมที่จะใช้กับมันนะครับ มันหลากหลายมาก
ใช่
จะใช้แบบ DaVinci ก็ได้
อืม
จะใช้ Premiere ก็ได้ จะใช้ Final Cut Pro ก็ได้ อยู่ที่ว่าเราจะลงโปรแกรมอะไรแค่นั้นเอง
อืม ใช่ แต่ของ iPad เนี่ยมีที่แบบเป็น Advanced แบบ Pro จริงๆที่แบบพอที่จะทำได้นะก็คือ
ได้
Luma
ใช่
ถ้าเป็นโปรแกรมพวก KineMaster เนี่ยก็ทำได้แต่มันจะเป็น 4K 60 ไม่ได้
ไม่โปร ใช่มันจะไม่โปรอันนี้เราพูดในแง่ของแบบยูทูบเบอร์ที่ทำช่องหลักล้าน sub หลักแสน sub นะครับ
และที่สำคัญครับคือที่เราใช้ iPad ได้เพราะว่ามันตอบโจทย์แบบงานของเราอะว่ามันตัดออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้
ประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่มันประมาณนี้ได้ซึ่งผมใช้ Luma ตัดไปหลายคลิปมากคุณก็จะเห็นว่าระหว่างการที่ใช้ Luma กับ Premiere มันไม่ได้ต่างกันเพราะเราใส่แค่ที่เราใส่มันไม่ได้ต้องทำกราฟิกหรือเกรดสีหนักๆถ้าอย่างนั้นจริงๆคุณก็ต้องไป advance หน่อยแต่ถ้าใครที่ทำแบบคอนเทนต์เที่ยวอย่างเงี้ยโอ้สบายมาก
ครับ สบาย
Luma นี่สบายเลย
คืออย่างพวกเราเองเราว่าเราก็ใช้ Advanced นะเราก็มีการใส่
advance
transition
ซ้อน2กล้อง2 layer
ซ้อน2กล้องมีแบบซับไตเติลอีก
ใช่ซับ
สีบางทีเราต้องมานั่งเกรดอีก
เกรดด้วย
มันก็ได้นะมันก็ไม่ต้องทำที่อะไรแล้วอะ
ได้ ใช่
บางทีเราอยากปรับแบบว่ากล้องเอียงไปนิดนึงเราก็กด edit ปรับเราอยากเลือกฟอนต์ที่เป็นแบบฟอนต์สมมติฟอนต์สุขุมวิทเราก็ปรับสุขุมวิทบางงานเราอยากได้ฟอนต์ที่เป็นแบบน่ารักน่ารักก็
ใช่ อืม ใช่
Super Space ก็ใส่ Super Space ไป
ก็ฟอนต์ที่มีทั้งหมดอะลง iPad ได้หมดแต่ว่าการตัดเนี่ยมันจะต้องแบบตัดสองข้างแล้วก็ต้องมาลบอันนึงแต่ของ
ได้
Final นี่ละทับได้แต่นั่นก็คือจุดดีของ Final ไงมันไวกว่าและมัน
ครับ
advance กว่าแต่ในงานของเราอะตัวนี้ก็พอแล้วคือตัดได้เหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะไปช้าแต่ด้วยความช้าของมันอย่างที่บอกว่ามันสะดวกมันสามารถที่จะว่าเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาครับแล้วก็ปัดตัดปัดตัดปัดตัด
ครับ ครับ มันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างเรานะคนขี้เกียจอย่างเรามันไม่น่าจะแบบไปต้อง
แล้ว
fix มัน
แม่ง preview แบบ 4K 60 แบบลื่นๆโดยขณะเดียวกันที่ Mac แม่งยังมีกระตุกอ่ะ
เวลาแม็กเวลาอยากให้มัน preview ลื่นๆเนี่ยเราต้องไปตั้ง1:4 1:8
ใช่แล้วก็ไม่ต้องตั้ง back หลัง render คือต้องไปตั้งนู่นตั้งนี่ครับแล้วบางทีแบบถ้ามัน
ใช่
layer ซ้อนกันเยอะๆมันจะกระตุกมากกว่าการที่เราตัดในนี้
มันจะกระตุก เอาง่ายๆไม่ต้องอะไรมากเอา iPad Gen 7 อะราคา10,000เดียวครับ render 4K แม่งแข่งกับ MacBook ราคา 60,000 อะ iPad เสร็จก่อน <laughs> โคตรงง
4K 60 เฟรม
ใช่ งงที่หมาย
งงนะฮะ
ในขณะที่ไฟล์เดียวกันเลยนะ
ครับ
ลองกับพี่แพมดูนะครับแล้วอันเนี้ยเปิด background render ด้วย คือโกงในการใช้เปิด background render ตอนตัดต่อแล้วอะ
ให้มัน render ไปด้วย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มี background render ไม่มีอะไรเลย
อันนี้ไม่รู้แต่ว่า
ไม่ได้
render เร็วอ่ะ
แล้วไม่ได้ใช้โปรแกรมที่เป็น Final Cut Pro X ด้วยใช้ Luma นั่นแหละ <laughs> โคตรโหดอ่ะก็นั่งคุยไปแบบเชี่ยทำไมมันเร็วจังวะ
เดี๋ยวคุณจะว่าเราโมครับเราตัดไปหลายคลิปจริงๆตัดลงช่องเนี่ยอย่างล่าสุด P40 Pro
อ่ะ
อ่ะนี่ก็คืองานล่าสุดเลยที่ เพิ่งใช่เป็นซับเห็นปะ
P40 Pro ที่เพิ่งดูกันไป
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันจะมีแบบการเด้งการอะไรของซับมา
แล้วนี่คือ preview แบบเต็มความละเอียดด้วยนะ
เนี่ยคุณเห็นปะมันไม่กระตุกเลย
แล้วเนี่ยเห็นว่ามีซับมีเหี้ยอะไรด้วย
แล้วมันก็เด้งกลับปุ๊บ
<laughs>
เนี่ย
แหม่
ทำได้นะครับจะแทรกรูปแทรกอะไรทำได้คือ
แล้วพวกเราดูไม่ใช่ใส่กันน้อยๆนะ
เยอะ
เหี้ยใส่แบบ
โคตรเยอะ
กระจุยอ่ะเอาดิพี่จะเอาเหี้ยอะไรล่ะอ่ะซูมดูครับเอฟเฟกต์ F อะไรคือแบบโอ้โหซับเนี่ยคุณดูซับที่พวกเราใส่ครับเยอะมากนะ
ใช่ <laughs> แล้ว render โคตรง่าย คุณกดแค่ตรงเนี้ย
จึก
ปึ๊บเป็น movie แล้วคุณก็ไปลง YouTube ไปได้เลยแล้ว
จะ จะให้ลงที่ไหน
render ลง YouTube แบบไวกว่า Mac เยอะ แป๊บเดียว
คือตอนที่ว่า iPad Pro เปิดตัวเนี่ยเขาบอกว่าแรงกว่า MacBook Pro 15 นิ้วของเขา
อืม
แรงกว่า MacBook Pro 2017
เออ
ผมไม่เชื่อ จนผมได้ลองมา render 4K วิดีโอครับ รู้แล้วทำไมถึงได้เร็วกว่า
ใช่ อย่างที่บอกว่าถ้าใครถนัด advance กว่าไอ้ Final Cut Pro MacBook ยังไงก็ต้อง
<laughs> ครับ
advance กว่า มี transition ที่แบบมีกล้องแล้วก็แบบวุบขึ้นมาเงี้ยทำได้สะดวกกว่า
ฟุบฟุบฟ้ามากกว่า
แต่ถ้าในงานอย่างเราใช้ตัวหนังสือแบบเด้งฟุบฟับฟุบฟับพอ
พอครับ
อ่ะประมาณนั้น
ถ้าเกิดว่าคุณดูวิดีโอของช่องพวกเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
มันโอเค
มันโอเคแล้วมันพอแล้วกูไม่ได้ใช้อะไรที่มัน advance กว่านี้แล้วเนี่ยอันนี้แหละ
ได้หรือ
พอ
vlog ช่องอื่นที่ถ่ายเล่นๆอ่ะ ได้เลยนะครับสบาย
สบาย
ไม่ต้องถ่ายเล่นอ่ะ ถ่ายเอาตังค์เลยแหละ ใส่ซับใส่อะไร copy paste วางเร็ว
อีกในกรณีหนึ่งคือคุณชินกับโปรแกรมอื่นมาก่อนแล้ว
อืม
อย่างเช่นชินกับ Premiere
แมน
ชินกับ Final Cut Pro X มาแล้วชินกับ
ครับ
DaVinci มาแล้ว
อืม
อย่างเงี้ย Mac ก็จะตอบโจทย์กว่า เพราะว่ามันหลากหลายกว่า
อ่าใช่
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
Mac มันหลากหลายกว่า มันลง boot Windows ได้อะไรเงี้ย
โอเค แมน
แล้วแต่ แล้วก็ทำหน้าปก Mac เนี่ย เราจะใช้ Photo
Photoscape X แล้วก็ตัว
อืม
Photoshop 2 อัน
สองอัน แต่ส่วนมากจะเป็น Photoscape ส่วน iPad แม่งใช้ Keynote ก็คือทำได้แต่ก็ไม่ advance เท่าตัวนี้ ถ้าจะเอา advance คุณต้องหาแอปที่แบบใส่กรอบสีนั้นสีนี้
ผมว่า Advanced สุดน่าจะเป็น Lightroom น่าจะเป็น Lightroom for iPad แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไง
Lightroom
เท่าที่ผมลองทำหน้าปกหรือว่าแต่งรูปภาพให้มันจริงจังเนี่ย ในส่วนตัวนะ ผมว่าผมชอบในฝั่งของ MacBook มากกว่า
Mac ดีกว่า
แต่ผมเคยดูพี่หาไลฟ์พี่หาก็ใช้ iPad แต่งรูปภาพ มันอยู่ที่ฝีมือว่ะ
ช่องพี่มังเหมือนกันมังทีวีอ่ะเขาก็ใช้
เออ อ่า
iPad แต่งนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโคตรเร็วอ่ะ
เออ
มันอยู่ที่เราใช้ตรงไหนมากกว่า
แมน
อย่างปกช่องเราอ่ะ มันต้องแต่งในคอม
อืม
เพราะมันต้องทำการแบบต้องเบลอร์ต้องเพิ่มตรงนี้เข้มมันต้องละเอียดอ่ะนิดนึง
อืม
แต่ว่าถามว่า iPad ทำได้ คุณก็โหลดโปรแกรมโฟกัสอ่ะคุณจิ้มปุ๊บหลังก็เบลออะไรเงี้ยมันก็ทำได้แต่ว่ามันจะต้องหาโปรแกรมเยอะนิดนึงในเพื่อมาเสริมกัน
อืม ครับ
แต่ของเนี่ยคือโปรแกรมมันสำเร็จรูปมาเลยโปรแกรมหนึ่ง
อืม
Photoscape คือจบเลยโปรแกรมเดียว
ครับ
ถ้าเอาที่ผมชอบผมชอบ Mac ดีกว่าเยอะทำหน้าปกนะ
ถ้าเกิดว่าเอาแบบใน iPad เนี่ยสักได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ใน Mac แล้วกันนะ ในความรู้สึกพี่
ที่เราทำปกของเราอ่ะ
เออ
70
70ใช่ป่ะ ประมาณนั้นน่าจะได้สำหรับผมผมว่าน่าจะให้ประมาณสัก70ประมาณนี้เหมือนกัน
70-80 อ่ะ ได้
แต่คือไม่ร้อยนะ ไม่ร้อยนี่บอกก่อน
อันนี้คุณต้องลองไปทำปกของคุณเองนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับช่องเรา
บางคนเขาอยากจะแต่งรูปภาพได้เป็นช่างภาพช่างอะไรเงี้ย มันเหมือนตัดต่อวิดีโอเลย
ใช่
มันง่าย มันสะดวก คุณไม่ต้องมากางในร้านกาแฟ คุณถ่ายรูปภาพเสร็จคุณดึงภาพจากกล้องปุ๊บเสียบให้ลูกค้า preview เลย เอ้ยลูกค้าชอบโทนนี้ไหม
ใช่
ดึงให้ดูก่อน preview หน้างาน
อย่างโปรแกรมแต่งเนาะ อันนี้ก็เป็น Lightroom แบบ full set เลย ตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
Lightroom แบบ mobile ฉะนั้นมันก็จะแต่งได้แบบที่ iPad มันทำได้
จำกัดบางอย่าง
ใช่ แต่ถามว่าผมพอใจไหม ผมไม่ใช่ช่างภาพมืออาชีพต้องบอกก่อน ผมพอใจแล้วเพราะปกติผมแต่งในมือถือ
<laughs> เออ
1 โปรแกรมมันถูก 2 มันรองรับทุกไฟล์อยู่แล้ว เพราะมันอัปเดตอัตโนมัติ
อืม
แต่อย่าง Mac หรือโปรแกรมใน Windows คุณต้องไปโหลด คือผมไม่ถนัดเอางี้ดีกว่า ต้องโหลดโปรแกรมตัวล่าสุดบางทีอ่ะไฟล์ใหม่มาอย่างพานาในตัวที่เป็น
อืม อืม
RAW มันก็ไม่ support อะไรเงี้ย
อืม
มันต้องไปหาเวอร์ชันหรืออัปเดตเวอร์ชันอะไรของเขาแต่นี้คือมันอัปเดตมาให้ใหม่ล่าสุดปุ๊บคุณเอาไฟล์มาเสียบเปิดได้เลย
อืม อืม
มันสะดวกมาก
ถ้าเกิดเป็นช่างภาพเนี่ยกล้องบางตัวพี่ที่เป็นแบบพวก Sigma หรือว่ากล้องที่เป็นแบบพวก Hasselblad มันอาจจะต้องใช้พวกนี้แปลงไฟล์ RAW ก่อนแต่ว่าใน
อืม
iPad เนี่ยมันไม่มี
มันเปิดได้เลย
ไม่มันไม่มีเปิดไม่ได้มันเป็นไฟล์
อ๋อไม่มี
RAW ที่เป็นแบบพิเศษจริงๆคือกล้องพวกนั้นมันกล้องตัวหนึ่งเป็นล้าน
อืม
ดังนั้นมันก็จะแบบเฉพาะทางต้องทำกับคอมเอา
ต้องทำกับคอม อันนี้ก็เรื่องของการแต่งภาพถ้า advance กว่าแน่นอนครับ MacBook advance กว่า
ครับ อืม
แล้วจอมันก็ใหญ่กว่าหน่อย
ใช่
แต่ iPad เนี่ย
มันได้ทุกที่
มันได้ทุกที่อย่างเอาง่ายๆว่าคุณทำคอนเทนต์ลงเดี๋ยวนี้โคโรนาเนาะทำอาหารเนี่ยคุณก็มาแต่งใน
อืม
Lightroom ของ
ของนี้ได้เลย
ไอ้นี่ได้ ประมาณนั้น
ครับ
เอางี้เดี๋ยวผมเอารูปที่ผมแต่งกับมือถือ
อืม
iPhone แล้วกันเอาขึ้นมาให้ดูแต่งกับโปรแกรม
อืม ว่ามันพอหรือเปล่า
Lightroom ใช่ อีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้คือไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรก็ตามคุณต้องเสพมัลติมีเดีย
อืม
ผมยกให้ iPad
สำหรับผมชอบ MacBook มากกว่าวะ
ในการเล่นเว็บผมชอบ MacBook นะแต่ถ้าดูหนังอะดูอะไรผมชอบ iPad มากกว่าใช่
ไม่วะอันนี้ผมชอบดูกับไอ้พวกนี้วะ <laughs> ไม่รู้อะอาจจะได้คนมั้งผมชิน
อืม
อันนี้บอกก่อนผมมี iPad มาที่คอนโดเนี่ยมี2เครื่อง
ไม่ค่อยได้ดู
ไม่ค่อยได้ดูผมว่าความรู้สึกผมชอบดูกับดีไวซ์ที่มันแบบดูมั่นคงกว่าแบบอย่างเงี้ยวางไว้แล้วก็ดูถ้าเกิดดูกับ iPad มันรู้สึกว่ามันดูกับมือถือดีกว่า
เคสคุณไม่ดีหรือเปล่า
เอ้ย
<laughs> ผมมีเคสขาย
เอ้ยก็ประมาณนี้แล้วแต่ชอบอ่ะแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเล่นแค่เฟซหรืออะไรพวกเนี้ยผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์กว่านะไถเถยอะไรแล้วจอมันเป็น120เฮิร์ตซ์ด้วยครับ
อืม
<laughs> เวลาเล่นเฟซก็จะฟินกว่ามันจะลื่น
แม่งลื่น
motion อะไรก็จะดีกว่า
คืออธิบายก่อนที่ผมชอบ iPad เพราะว่าหนึ่งลำโพงแม่งไม่พังง่ายเหมือน MacBook
อืม
แล้วลำโพงมันก็คือมันดังแล้วอ่ะ
อืม
Saber Athena, Guardian Bravo coming to assist! Activating Arc Whip!
สองคือขนาดอะแบบถ้าเราดูอยู่ใช่ปะพี่จะลงไปกินมาม่าพี่ก็จับไปเลย
อืม อืม
แล้วเวลาไลฟ์พี่ชอบไลฟ์บ้าๆบอๆพี่อะ
เออ
พี่ก็ไลฟ์พี่ก็ตั้งเงี้ยแล้วพี่ลงไปกินข้าวปุ้นขนมจีนนะ
เออ
<laughs> พี่ก็ถือลงไปเลยนี่นะครับมันสะดวกพี่
อ่า
แล้วแต่สะดวกใครสะดวกมันตั้มชอบแบบมั่นคงพี่ชอบแบบมั่นคั่งเฮ้ย
ครับ เออ เฮ้ย เลื่อยเปื่อย
<laughs> มีหัวเราอยู่ข้างหลังอันนี้อยู่ที่คุณชอบแล้วพี่ชอบแบบว่าเวลาดู
ครับ
Netflix อ่ะมันกดเข้าโปรแกรมได้เลยอันนี้มันต้องเข้ามา
อืม อืม
login ที่เว็บ
บราว์เซอร์
แต่มันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ข้อดีของ
อืม
Mac ที่พี่ชอบคือแม่งดู YouTube ไปด้วยแล้วทำงานอย่างอื่นไปด้วยเยอะๆแต่นี่มันทำไม่ได้อะมันทำได้อ่ะสองจอเปิด YouTube ขึ้นมา
มันก็ไม่สะดวกเท่า
ใช่เนี่ยมันก็คือแบบมันไม่ไวไม่สะดวกเท่า
ไม่ advance เท่า
ใช่แล้วนี่คือเปิดกี่จอก็เปิดไปประมาณนี้
อืม ถ้าเกิดว่าแบบว่าเป็นคนที่แบบหลากหลายในการเล่นน่ะแบบชอบเปิด
อืม
Netflix ไปพร้อมกับดู Facebook บางคนจะต้องมอนิเตอร์งานตลอดเนาะอย่างเงี้ย
อืม
Mac ก็จะตอบโจทย์กว่าบางคนแบบอย่างพี่แพมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชิลๆเลยดูพักผ่อนกูว่าพักผ่อนแล้วแต่จริตคนแต่ว่าเรื่องของลำโพงเนี่ยผมบอกเลยว่าลำโพง
ใช่
Mac เนี่ยสู้ไอ้ลำโพง iPad ไม่ได้เลย
ชอบ iPad มากกว่า
แม่ง เยี่ยมันไม่ติมันดี
ลำโพงสี่ตัวเฮ้ยแต่ตัวนี้ดีกว่านะตัว 70,000กว่า
มันจะมี แต่ว่าไม่ผมชอบตรงที่ว่าเวลาผมทำกับข้าวอะพี่เวลาอยู่คอนโดช่วงนี้โควิดอะทำกับข้าวอยู่คอนโดเงี้ย
ไม่สะดวกจะเอา Mac ไปวาง
<laughs> ไม่มีทาง
เออ
เยี่ยวางเนี้ยข้าง shelf นี่ก็เต็มแล้วทำกับข้าวไงอันเนี้ยบางทีเราอยากเปิดดูข่าวพี่ผมก็ไปเปิดแล้วผมก็ไปวางไว้ก็เล่นได้เลย
ใช่ เนาะบางทีเราทำกับข้าวเราดูเงี้ยเราก็ทำกับข้าวไปด้วย
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวทำอย่างนั้นทำไมก็วางไว้คือพื้นที่ในการวางเอาเนี้ยเท่ากับว่าเอา
พื้นที่
iPad 2 เครื่องมาวางได้ MacBook เครื่องหนึ่ง
ใช่
นี่ MacBook ตัวเล็กนะถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่เหมือนของพี่แพมก็ต้อง3ตัว
ใช่
ดังนั้นมันใช้พื้นที่น้อยกว่า
แล้วอย่างหนึ่งพี่แม่งโคตรแบบเสีย self คือถ้าคุณไม่ติดฟิล์มหรือแบบดูแลดีๆนะแม่งเป็นรอยอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือมันใส่ซิมได้
เออ อืม
ฉะนั้นคุณจะเสพมัลติมีเดียเน็ตคุณพัง
อ่า
คุณไม่ต้องไปหาอะไรต่อ
อืม
มีซิมเน็ต
ใส่ก็ไปเลย
ใช่อันนี้อยู่ที่คนชอบนะถ้าจะเปิดหลายๆหน้าต่างก็แม็ก
อีกอย่างเหมือนถ้าเกิดเราพอมันใส่ซิมได้นะพี่เราชาร์จแค่ตัวมันตัวเดียวอย่างเนี้ยมันไม่มี 4G
ชาร์จ 2ตัว
ก็ต้องชาร์จ iPhone ด้วย
แล้วมันกินแบตนะ
แล้วมันมาทำงานด้วยกันทั้งคู่เพราะ iPhone ก็ต้องแชร์แบตอ่ะแบตหมดกูต้องหาสายมาชาร์จไปทำงานข้างนอกมันรำคาญกว่า
กินแบต อืม
พูดอย่างนี้แหละมันรำคาญกว่านะครับ
เออนี่เรื่องไปทำงานข้างนอกก็มีผลนะแบกไปเงี้ยเราไปปุ๊บจบ
ใช่ อืม
ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ก็ง่ายไม่ต้องหากระเป๋าใหญ่ๆมาใส่
อืม
อันนี้สะดวกดีที่สำคัญครับตัวนี้ครับรองรับปากกา
ครับ
จุดนี้ที่ MacBook ไม่มี
อืม
ฉะนั้นเวลาเซ็นเอกสารอะไร MacBook ต้องเซ็นกับ Touchpad
อืมซึ่งยาก
ฉะนั้น มันจะยากและมันจะไม่สวยมันจะดูไม่น่าเชื่อถือแต่นี่ครับเซ็นล่าสุดผมก็เซ็นไปใบหนึ่งครับ
เออ อืม แสนกว่าบาท
250
เฮ้ย
เนี่ยผมใช้เซ็นอยู่
อืม
เพิ่งเซ็นเมื่อกี้โดยขณะเดียวกันที่ถ้าเป็น Mac คุณต้องเปิดโปรแกรมแล้วคุณเลือกที่ลายเซ็นแล้วก็ต้องเลือกที่กล้องถ่ายรูปแล้วก็เขียนลายเซ็นใส่กระดาษแล้วให้มันถ่ายรูปอย่างเงี้ยได้แต่ตัวนี้คือเซ็นลงไปเลย
อืม อืม
และที่สำคัญใครหาเงินทางการ create วาดรูปอันนี้ทำได้เลยนะ
Apple Pencil
ใช่
Apple Pencil
ใช่ใช่ แมน
แต่ถ้าเกิดว่านานๆใช้ทีอย่างเงี้ย
มันก็
ก็ซื้อเนี่ยพวกนี้ก็ได้เนี่ยจักบาท
ใช่ 600
เออ
ซ้ำนี่แหละ
เออถ้าเกิดว่าอยากใช้จริงจังมันก็มี
จริงจังมี
อยากใช้แบบไม่จริงจังมาก
ก็มีของพี่เอาไว้จดพี่ไม่ได้สเก็ตขาย
นานๆที เออ
เอาไว้แบบขายงานวาด
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อย
mind mapping วาดไอ้ storyboard ให้ลูกค้าเงี้ยก็ได้
จบแล้ว
จบเดี๋ยวจะห้าว่าลำเอียง
ก็
MacBook คือ MacBook มันมีโปรแกรมเฉพาะมีโปรแกรม advance เยอะอันนี้คุณต้องไปเรียนรู้ของคุณเอาแต่ที่เราใช้อ่ะเราใช้ประมาณนี้
อืม
อย่างแก้เอกสารนะเราย้ายมาเป็น cloud หมดละ
อืม
ออนไลน์หมดละอย่าง Excel อย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนไปเป็นชีต
อืม
ซึ่งแก้ผ่าน cloud มันก็แก้กันหมดเลย
ใช่
คนไหนก็ดึงมาแก้ได้หมด
อืม
ฉะนั้นผมจะแก้ใน Mac แก้ในนี้แก้ใน iPhone ได้หมดเหมือนกันหมดฉะนั้นผมไม่ซีเรียสเรื่องโปรแกรมพวกนี้เลย
อืม อืม
แต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องจะต้องเป็นโห Excel สำหรับ Windows อะไรพวกเนี้ยคุณก็ต้องไป Mac
ไปแม็ก
ใช่
ความจริงจังดีกว่า
จริงจังใช่
งานด้านงานเอกสารนะ
สร้างกราฟสมมติคุณทำการตลาดอยู่คุณต้องการสร้างกราฟการขายคุณต้องมา
อืม Keynote อะไรเงี้ย มันก็ต้องทำใน Mac
ใช่มันจะละเอียดกว่านะครับ
ผมว่าจริงถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้นะเว้ยงานเอกสารน่ะ
มันก็ทำไม่ได้
มันทำในนี้ได้แต่ว่าบางทีการจัดวาง layer บางอย่างอะมันต้อง
ไม่ถนัด
มันจะยุ่งยากบางทีดูใน iPad มันพอดีละพอเรา
อืม
export ออกมาเป็น PDF ปุ๊บ
อืม
แม่งเบี้ยวแม่งเหี้ยอะไรแต่ว่าในเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเบี้ยว
อืม
น้อยมากที่จะเบี้ยวนะครับก็ถ้าเกิดว่าจริงจังเรื่องงานเอกสารก็ไป Mac
ประมาณนี้นะครับมีเรื่องของการทำ Excel Word พวกนี้เดี๋ยวนี้ทำออนไลน์หมดละอันนี้พูดถึงเรานะ
อ่า อืม พวกเรา
เราเปลี่ยนจากที่ทำในคอมแต่ก่อนอะเวลาจะเขียนใบเสนอราคาหรืออะไรเราจะเสนออะไรเขาเนี่ยเราต้องกลับมาทำที่คอม
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเรามี iPhone เรามี iPad เนี่ยเราเขียน
ทำในนี้ได้เลย
ใช่แล้วเราก็โยนดึงขึ้นบอกเฮ้ยตั้มเซ็นนี่พี่หน่อย
อืม
จบตั้มเซ็นกลับมามันก็ save อัตโนมัติไม่ถึงวิใช่ไหมตั้มเซ็นปุ๊บมันก็บันทึกเลยบันทึกเสร็จพี่ก็ดึงเลย
อืม
แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหต้องไป
เสียบ
ถอดโอ้โหตั้มเซ็นตั้มเซ็นเสร็จโอ้เข้ามาปุ๊บเอากดจะส่ง
กูเสียบของกูต่อ วุ่นวาย
ยุ่งยากนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อแยกแม่งใช้ด้วยกันได้นะมัน Type C
ใช่ Type C เหมือนกัน คือทุกวันนี้ Type C มันมีบทบาทอย่างนี้แหละ อย่างเมื่อก่อน iPad iPhone ก็จะเป็น Lightning Mac ก็จะเป็น Type A
อืม
แต่พอทุก device มันเป็น Type C หมดเนี่ยไอ้ที่นี่มาเสียบกับ
C to C เนี่ยมันก็มันง่าย
Android ก็ได้ ซื้อ device มาหนึ่งนะครับ
อืม
อย่างเช่นตัวแปลงออกจอ สมมติตัวแปลงจาก Type C ไปเป็น HDMI
อืม
เสียบปุ๊บใช้กับ Android ได้ หรือไปเสียบกับ
อืม
iPad ก็ได้ หรือไปเสียบกับ MacBook ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำงานที่มันแบบจริงจังมากๆ
อ่า
อย่างเช่นคนที่พอดแคสต์หน้าจอ หรือว่าคนที่ทำ
อืมใช่
live stream ผมว่ายังไงซะ MacBook มันก็เสถียรกว่า
ใช่
แล้วรูมันไม่ก๊อกแก๊ก
แล้วโปรแกรมมันก็ดีกว่า
ใช่ รูมันจะไม่ก๊อกแก๊ก อันนี้สำคัญนะ เรื่องรูก๊อกแก๊กเนี่ย บางทีเราใช้ไปนานๆเนี่ย อย่างเงี้ยมันมีพื้นที่รับแรงน้อย ถ้าเกิดเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆมันจะ
เออมันมั่นคงนะวิศวกรก็ไม่ตกงานแล้วนะ
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ย ผมแอบเทใจให้กับ iPad มากกว่า เมื่ออุปกรณ์เสริมมันเยอะมาก อย่างเคสเนี้ย แม่งพี่จะเอาแบบไหน เอาแบบตั้ง
อืม
พี่เอาแบบธรรมดา
ปรับระดับได้แบบแข็งแกร่งกระแทกไม่พังไม่อะไรมีหมด
แต่ว่าของ Mac เนี่ย อุปกรณ์เสริมมันจะเป็นแบบเรื่องของงานเฉพาะทางซะส่วนใหญ่
แล้วเมื่อกี้ที่ตั้มพูดเรื่อง live stream ผมจะบอกก่อนว่า iPad อ่ะมันจะมีแอปที่ไลฟ์ได้ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมีแค่ประมาณ2แอป Studio Switch กับอะไรสักอย่างหนึ่งอีกแอปนึงที่เราใช้ประจำแต่ก็ถามว่ามันสู้พวก
อืม
OBS สู้พวกนี้ไม่ได้เลยคนละเรื่องนะครับคนละเรื่องถ้าคือคุณจะ
Wirecast ไม่มีทาง
cast จริงจังคุณต้องตัวนี้เท่านั้น
ใช่
แต่ของเราเนี่ยมันก็แค่นี้ก็พอเพราะเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะเราก็ใส่แค่ตัวหนังสือเด้งขึ้นมา
ครับ เอาง่ายว่าเราไม่ได้จริงจังกับ live stream มาก แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเป็นพี่ไบร์ทอาเซไฮหรือว่า
ต้องสลับกล้องสวิตช์นั่นต่อนี่
พี่หาวทูหาวอะไรเงี้ย คนที่เป็นระดับนั้นเนี่ย โอ้โห ผมว่า Mac ต้องมาแล้วแหละ iPad มันคงตอบโจทย์เขาแบบนั้นไม่ได้
แล้วก็ต้องต่ออันนี้แยกเยอะ
ใช่
ต้องมีรูเสียบ switcher เสียบไมค์เสียบอะไรครบ
dongle ไมค์ นี่อย่างมากสุดก็คือซอสไมค์กับกล้องเลยสักตัวหนึ่งจบคือพื้นฐาน
อ่า
อย่า advance มาก ถ้า advance มาก Mac
ใช่แค่นั้นอ้าวสรุปถ้าเป็นพี่นะตอนนี้นะถ้าพี่เลือกได้นะพี่เอา iPad ตัวเดียวจบพี่ไม่ได้พูดเผื่อใครนะ
เผื่อกูคนเดียว
แต่หมายถ้าเราเป็นเราเนี่ยคือผมเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่รู้คนอื่นใช้งาน
อ่า
advance แต่งรูปเยอะหรืออะไรที่ต้องใช้ Mac ทำคุณเลือก Mac แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมใช้งานตัดต่อที่คุณดูในช่องเนี่ยทำปกแบบนี้ได้พี่ชอบสะดวกพกใส่กระเป๋าแบบนี้
อืม
ชอบดู Netflix ในนี้มัลติมีเดียในนี้เล่นเกมพี่ก็ชอบตั้งป้อมตั้งฐานในนี้
อืม
พี่เอา iPad จบและประหยัดด้วย
อืม
30,000 จบไม่ต้องไปซื้อเป็นแสนโปรแกรมก็ถูก600เอง
ถ้าเป็นผมนะมันในความรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีเวลาว่างพอจะเรียนรู้กับมันมากพอเนี่ยผมว่าเริ่มกับ iPad ดีกว่า
อืม พกสะดวกด้วย
ใช่คือดีกว่าทั้งแง่ของเงินที่จ่ายน้อยกว่า
อืม
ดีกว่าในแง่ของ performance เวลา render เนี่ยแม่งเร็วกว่าเหี้ยๆเลย
เร็วกว่าเยอะ
ดีกว่าในเรื่องของ
ประหยัดด้วยแบบแบ
แบบแล้วอย่างตะกี้พี่แอมพูดถึงเรื่องเกม
ตนานกว่าเยอะ
เกมเนี่ย Mac แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อืม
เกมในนี้ iPhone มีเหี้ยอะไรในนี้มีหมด แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อยากแบบว่าไม่อยากเรียนรู้เพิ่มละ ฉันจะต้องทำงานละ แล้วก็งานจะต้องแชร์กับคนอื่นเหมือนเรามีทีมงาน 10 คนเนี้ยเราจะต้องแชร์งานร่วมกันเนี้ยเพราะว่า Mac ก็ยังตอบโจทย์อยู่ในเรื่องแบบงานที่มัน
Mac
advance เป็นพิเศษ
ใช่ ผมว่าแล้วแต่คนทำงานแต่อันนี้เรามาแชร์ในมุมมองของ
แล้วแต่คน
creator คนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์ลง YouTube หรือแม้กระทั่งแต่งภาพลง IG เพื่อหาเงินอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็นตอนนี้ผมเลือก iPad 30,000 ปากกา 600 แบตก็อึด
จะเอาเหี้ยอะไรอีกอะ
ผมอะใช้ Mac อะแป๊บเดียวผมต้องชาร์จละ แบตมันอยู่ได้ไม่นานครับ แต่มัน advance กว่า ใช่ มัน advance กว่าจริงคือถ้ามีงานแบบ advance จริงผมก็ต้องเอา Mac ใช่
ต้องหยิบ Mac
อันนี้ย้ำอีกรอบนึงแค่เรานะครับ แค่ใช้งานแบบเราและใช้แบบเราเท่านั้น
ลองดูว่าที่เราพูดมาเนี่ยบางอย่าง iPad มันก็สู้ Mac ไม่ได้
ใช่ มันสู้ไม่ได้
คุณต้องไปเวทเองว่าตัวเองใช้แบบเรามากน้อยขนาดไหนสำหรับพวกเราเนี่ยมันเพียงพอ
เพียงพองานของเราแล้วใช่เหลือ
เหลือๆด้วย <laughs> ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้
ครับนี่คือการรีวิวระหว่าง MacBook Pro กับ iPad ที่เท่าที่เราใช้ คนอื่นอาจจะมีอุ้ยพี่ตัวนี้มันทำนี่ได้อุ้ย Mac มันทำอันนั้นแล้วแต่คนไป
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
อันนี้เราใช้แค่นี้เราจะบอกแค่นี้นะครับที่เราใช้
ครับ
ถ้าเกิดใครอยากทำ creator อยากตัดต่ออยากสร้างช่อง YouTube แล้วใช้แค่ที่เราตัดเงี้ยคุณเอา iPad ไปฝึกดีกว่า
ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ
คอมเมนต์เลยใช้ยังไง
หลายๆคนมันจะมีหลายๆความคิดเห็นอยู่แล้ว ใครที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่เขาจะได้เข้ามาอ่านความคิดเห็นพวกคุณด้วย
ใช่
นะครับ วันนี้ผมตั้มกับพี่แพมก็ลาไปก่อนแล้วกัน
น้องแพมไอ้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ